สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพามาเที่ยวมาชมบรรยากาศ อ่าเต่าสะเร็นนะครับเนาะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์พักรถอยู่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเวลาเกือบ สี่โมงแลงนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ ลูกมันอยากเข้าห้องน้ำหิวน้ำหิวนมนะครับเนาะ พามาชมบรรยากาศ
โอ้ป้าจะไป ลูกเลี้ยงมันมาเติมเต็มอยู่เถอะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านในครับ นี่ห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดงามงามเป็นรูปเห็ด พี่น้อง นะครับเนาะ ครับผมบรรยากาศด้านข้างนะครับเนาะ ก็จะมีให้จุดถ่ายรูปนะครับ สวยงามเช็คอินนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ มาเบิ่งมุมนี่โอ้งามอีหลี ถอยหลังระวังรถนำเลยครับเด้อ นี่ครับมุมนี้โอ้ยงามอีหลีพี่น้อง ตะเวนตกดินแล้วครับช่วงนี้ เต่าสะเร็นนะครับ อยู่ที่อำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะจุดพัก รถพักคนนะครับเนาะเข้าห้องน้ำห้องใน อาหารการกินของฝากของต้อนนะครับเนาะ ข้าวเที่ยง ข้าวเช้าของฝากของต้อนพี่น้องเฮา ภาคอีสานนะครับ เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับเนาะ บ่อนจอดรถก็สะดวกสบายติดถนนเส้นทางสองสี่เลยนะครับ สี่เลนนะครับเนาะ ไปเข้ามาเบิ่งบรรยากาศด้านในบัด บรรยากาศด้านในก็ นี่ครับ บรรยากาศด้านในก็ย่างเข้าไปพุ่นแล้วครับ แต่ว่าผมจะไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ อยู่ทางหน้านะครับเนาะ ทางหน้า โอ้สวยงามอีหลีครับพี่น้องช่วงนี้แดด ตะเวน ค่อยตกดินพอดีครับช่วงนี้ โอ้งามอีหลีมุมนี้ สุดยอดครับ ลูก อุ้มลูกนำเด้อครับพี่น้องตอนนี้ ครับผม โอ้งามอีหลีครับพี่น้อง งามซุมุมเลยครับ อุ้มลูกย่างนำ ให้เพิ่นได้เบิ่งนะครับเนาะให้เพิ่นได้สดชื่นนะครับ เดินทางบ่เมื่อยนะครับ พี่น้อง บ่ฟ้าวบ่ฟั่งเดินทางนำ เที่ยวนำนะครับเนาะ ไปด้วยเที่ยวด้วยนะครับ พี่นะ มุมนี้ งามอีหลีครับ ส่วนด้านหน้าก็สิมีเป็นสะพานนะครับเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศงามอีหลีครับ ครับ สะพานไม้ย่างข้ามชมเบิ่งแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับเนาะก็จะน้ำขุ่นแหน่นะครับเนาะติดถนนเลยนะครับ พี่น้องครับ ขาขึ้นกรุงเทพนะครับเนาะเพิ่นอยู่ฝั่งนี้ครับ เต่าสะเล็นนะครับ เต่าเออจะจะจะมาพาลูกเข้าไป อาหารการกินก็ได้ครับ ชมบรรยากาศด้านในครับ จุกวี <laughs> ลื่นนี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับเนาะโอ้มือนะครับพี่น้องโอ้ประตูเลื่อนอัตโนมัติครับครับผมบรรยากาศด้านในก็จะมีอ่าช่องของฝากของตอนนะครับเนาะพี่น้องครับ สวยงามไปเลยครับข้างบนนู้ประดับประดาโดยไฟแล้วก็อ่าพืชพันธุ์หรือว่าที่ว่าอ่าหากไม้นะครับเนาะเว้าภาษาบ้านๆเฮาแล้วก็ว่าหากไม้ต้นไม้ที่ว่าเพิ่นอ่าตายแล้วนะครับเนาะเขามาประดับประดาตกแต่งใส่หลอดไฟโอ้งามอีหลีครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับด้านในที่เห็นเป็นรูปเต่านะครับเนาะเต่าสะเล็นนะครับเนาะสิมีบรรยากาศของฝากของตอน
ตรงนี้เจียงเจียงคุณเจียงเดี๋ยวแม่ก่อน
ส่วนมุมนี้ก็จะมีจุดให้เช่าบูชาพระนะครับเนาะพระเครื่องนะครับเนาะผมก็เบิ่งบ่ออกนะครับว่าพระเครื่องท่านมีท่านใดแน่นะครับเนาะพี่น้องที่ท่านใดที่เคยผ่านมาก็เพิ่นไปผ่านมาคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อเช่าบูชาพระได้นะครับมีหลายรุ่นนะครับถ้าเป็นของตำรวจก็รุ่นก้าวหน้าครับกตรสภ.เมืองสุรินทร์นะครับเนาะรุ่นก้าวหน้าโอ้ของตำรวจหลายนะครับเนาะหลายรุ่นนะครับพี่น้องครับให้เลือกชมเลือกเช่าบูชานะครับหรือว่าจะเป็นกรอบนะครับเนาะกรอบเป็นยางกรอบทองกรอบเงินนะครับเนาะข้างล่างครับเป็นสายก็มีนะครับเนาะสายข้างบนก็ เป็นพระ อ่า ตั้งนะครับเนาะ เอาไว้ตั้งบูชานะครับเนาะ ส่วนด้านนี้ก็สิมี เป็นบรรยากาศ อู้ พี่น้อง แปลกตางามทุกปีเลยครับ ที่ อ่า กลับเดินทางขี่รถผ่านนะครับเนาะ ได้แวะ พักผ่อนรถพักผ่อนคนนะครับ พี่น้อง เบิ่งโต๊ะ โต๊ะไม้พี่น้องครับ งามนะครับเนาะ เป็นลาย โอ้ ผมก็บ่รู้ดอกว่าลายหยัง แต่ว่าส่วนหลายเห็นเป็นมังกรนะครับเนาะ ส่วนหลายเห็นเป็นมังกร เบิ่งโต๊ะเด้อบาดพี่น้องครับ นี่ครับเป็นโต๊ะ บรรยากาศตัวนี้ ถ่ายรูปเช็คอินได้เด้อครับ พี่น้อง โอ้ งามอีหลีครับ จักสิบรรยายจั่งใดครับ พี่น้องอยากให้มาสัมผัสบรรยากาศเนาะ พี่น้องที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวนะครับเนาะ ที่เห็นนี่ใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ เป็นรูป อ่า เขาเอิ้นว่าหยังน้อนี่ ที่ดักปลานะครับเนาะ บ่รู้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์บ่ครับ ทางพี้ครับ บ้านให้เบิ่งบรรยากาศ บ่อปลานะครับเนาะ ที่อยู่ใน ที่อยู่ใน อ่า ที่พักรถที่พักคนนะครับ ศูนย์อาหารนะครับเนาะ โอ้ ปลา เบิ่งอีกทางหนึ่งครับ ทางนี้บ่รู้ว่าเป็นหยัง โอ้ เป็นปลาคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าบ่หลาย แต่หากตัวใหญ่ ใหญ่ๆนะคะ ปลาใหญ่จ้าจ้าหลวงปู่หน่อยอยู่ข้างบนจ้า ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะคะ โอเคนะครับเนาะ หาของกินแล้วก่อนเด้อพี่น้องครับ หิวข้าวแล้วบัด อย่าปากลูกอย่าปากอย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดัง จ้าสวยหน่อย ครับหน่อย ครับ สวัสดีครับ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะครับ โอ้โหพี่น้อง บรรยากาศด้านนี้ครับ ข้างในนะครับ อู้พี่น้องมีของชำร่วยนะครับ ซื้อฝากซื้อต้อนลูกหลานนะครับ ลูกมักแห้งแล้วนี่ เฮ้ยน้องลีอย่าเฮ็ดเลยลูก อย่าเฮ็ดของเพิ่นลูก